ศึก พี เค แสนชัยที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ อังคารที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด birthday โปรโมเตอร์ผู้จัดเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรือง วรวุฒิบ่าววียีนครับพบกับชายหล้า ภ.หลักบุญครับ ศิลปินนักร้องชื่อดังจากแดนใต้ครับบ่าววีครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับวรวุฒิ เอ็มยูเดนเดิมหรือว่าชอจันมณีเนี่ยครับคนเดียวกันครับ ฟอร์มหลังๆนี่ดีขึ้นมาตามลำดับเลยนะครับชนะสปรินเตอร์มาแพ้วิวครับแล้วมาชนะวิวคืนครับแล้วก็มาป้องกันแชมป์ลุมพินีชนะฟ้าใหม่ปอเรืองรำ เสียบซ้ายครับวรวุฒิ ชนะฟ้าใหม่นี่ไปชนะที่เกาะสมุยนะครับอ้าวเตะซ้ายครับชายล่าซ้ายจัดจ้านนะครับ แข้งขวาโต้ครับ นักชกจากจังหวัดเลยนะครับชายล่าพอหลักบุญหรือว่าสารวัตรเป๋มหาไถ่เดิมครับ มาใช้สีเสื้อผู้การหลวงครับพลตำรวจตรีพานุรัตน์หลักบุญ บุญพระสุภาพบุญรอดครับกรรมการผู้ชี้ขาดครับเตะซ้ายครับงัดศอกศอกคืน ตีเข่าขวาครับวรวุฒิเหน็บขวาไปครับเรื่องวงในไว้ใจผมฮะ ลูกศิษย์ของบางหยานบางดำเอ็มยูเดนครับทีมงานเอ็มยูเดนกรุ๊ป ใช้สีเสื้อบาววียีนครับศิลปินรักมวยคนหนึ่ง กระทุ้งซ้ายเสียบเข้าไปครับ ชายล่าเองก็ตามสถิติไม่ไม่ค่อยจะแพ้มวยเข่าโอ้โหแม่ โดนไปสองศอกครับวรวุฒิครับ พยายามหาเหลี่ยมตีเข่าครับอ้าวกระชากมาตีเข่าซ้ายครับวรวุฒิตีเข่าขวาเป็นมวยเข่าที่มีอาวุธเยอะนะครับวรวุฒิบ่าววียีนครับแล้วก็เก่งขึ้นมาตามลำดับเสียบขวาเสียบขวาไปเจอซ้ายยัดไส้จากชายล่าครับเจอเหลี่ยมนี้ของชายล่า นี่ครับไม่ได้กินแกง่ายๆแล้วครับมวยเข่าเนี่ย เนี่ยครับศอกซ้ายตั้งแขนเวียงอ้าวล้มลงไปพร้อมๆกันนะ ลุกขึ้นมา เตะขวาเตะขวาแหม่ดาบสองไม่โดนนะครับแทงเข่าซ้าย ยอดนี่เก็บได้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ต่างชาติเจ็ดสิบเก้าคนครับ โอ้ถ้าเกิดต่างชาติอู้ฟู่สามโอ้เจอหมัดครับ โอ้ ถึงกับมึนไปเลยครับวรวุฒิชี้ครับว่ามึนอยู่ครับ โดนหมัดล่วงครับ โอ้สถานการณ์นี่อยู่ที่วรวุฒิกลับมาต่อเลยครับ ต้องออกตีนซ้ายเยอะๆครับชายล่า เนี่ยครับแข้งซ้ายซ้อมอยู่พีเคแสนชัยครับ ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา แข้งขวาซ้ายโต้ แทงเข่าซ้ายครับ มวยชกกันสนุกนะครับมวยในรายการ เรียกว่าถึงเงินถึงอาวุธเลยครับ เตะซ้ายครับ โอ้เสียบซ้ายครับเด้งตีซ้ายโต้ครับ ถีบขวา โอ้เป็นความความหวังของหมู่บ้านเลยนะครับชัยล่าโดยเฉพาะค่ายพีเคแสนชัยครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนี่โอ้แพ้ทุกคนเลยนะครับ ในรายการก็ชนะมารก็แพ้เพชรอำนาจครับ และโชคเพลิงฤทธิ์ก็ เดิมพันล้านห้าแพ้วันชัยน้อยครับ มาถึงคนนี้ครับความหวังเลยฮะ ไม่งั้นละซึมเศร้าเลยครับซึมเศร้ากันทั้งค่ายครับ เตะซ้ายเตะซ้ายครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วตีเข่าซ้ายตามครับวรวุฒิ กรรมการแยกออกมา ฮุกขวาแข้งเอาสับศอกซ้ายครับต้องมีอาวุธที่หลากหลายครับ แต่ว่าในเนี่ยครับโอ้โห คือปล่อยให้ตีแบบไม่โต้ไม่ดิ้นครับชัยล่า ไม่รักษาทรงมวยครับอ้าวเตะซ้ายครับแต่ถ้าเกิดวงนอกนี่ยังเตะได้ครับแต่ว่าได้ทีเดียวครับ แทงขวามาครับวรวุฒิ ชัยล่าเนี่ยครับต้องป้องกันหน่อยครับเด้งตีซ้ายครับ ตีเข่าขวา อ่ะนอกกันในครับ นี่ครับนอกก็เตะตูมตูมครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายเอาแข้งขวาวรวุฒิโต้มาซ้ายโต้ครับชัยล่า เตะซ้ายหมัดซ้ายครับชัยล่าเวียงล้มไม่ล้มอ่าล้มลงไปครับ ลุกขึ้นมา เตะซ้ายไปครับ หมัดซ้าย แม่ตีไม่ได้ครับ ต้องเดินสาดแข้งครับ ซ้ายไม่ถึงครับเอาเจอขวาสูง ออกมาคุมแล้วนะครับวรวุฒิหมดยกที่สี่ครับแม่เตะแถมไปหนึ่งดอกครับ <laughs> วรวุฒิแม่เซ็งเลยครับโดนเตะฟรีครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับวรวุฒิได้เปรียบนะครับเอาเตะซ้ายหมัดซ้ายครับชัยล่า เอาละครับตีซ้ายตีซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับชัยล่าครับ เสียบขวาครับเนี่ยครับโอ้ป้องกันอย่างเดียวเดี๋ยวก็ก่อนหน้านั้นนี่ศิวกรก็แพ้ฉลามก็ป้องกันอย่างเดียวครับ แข้งซ้าย ตีเข่าซ้ายมาครับวรวุฒิ ต้องเปิดเกมรุกนะครับต้องคือต้องตีให้ได้ครับ ลงล่างตีเข่าขวาครับชายล่าครับ เตะซ้ายครับชายล่าเด้งตีซ้ายครับวรวุฒิชายล่าตีตีเข่าขวามาครับ เข่าซ้ายครับ ซ้ายโต้ไป กรรมการแยกออกมา แทงเข่าขวาอ้าวเตะหลุด แข้งซ้ายอามาสองแข้งครับคืนไปหนึ่งครับ โยกมาต่อครับเตะซ้ายถีบซ้ายครับ เตะซ้ายมาครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับวรวุฒิ แข้งซ้ายอืมอ่าละครับเนี่ยครับ เดินเตะต่อครับถ้าเกิดวรวุฒิถอยแบบนี้มีโอกาสเอาเตะหลุดเจอแข้งขวา แต่เจ้าตัวก็มั่นใจแล้วครับเอาเจอแข้งซ้ายของวรวุฒิชายล่าอีกแล้วครับ ผ่านไม่ผ่านครับแซงไม่แซงทะลุไม่ทะลุ หวังสุดท้ายแล้วครับอาละครับคนละแข้งครับ อาเตะขวาครับ โยกเข้าไปครับชายล่า อาเตะไม่เข้าครับ แข้งซ้ายสวยครับ เจียวจ้าวครับเจียวจ้าว อาตีขึ้นมาหนึ่ง อ้าว กรรมการแยก โอ้ไม่เข้าแล้วครับชายล่าพอหลักบุญไม่เข้าวรวุฒิก็ไม่เข้า หมดยกสุดท้ายครับ สมหวังหรือผิดหวังครับบ่าววี ต่างคนต่างชูมือนะครับมั่นอกมั่นใจครับแต่กรรมการจะชูให้จะมั่นใจกว่าชูมาที่ทางด้านของวรวุฒิบ่าววียีนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนชายล่าพอหลักบุญครับ ชกกันได้สนุกนะครับยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับนี่ครับ ถูกใจศิลปินเหลือเกินนะ